เดี๋ยวเนี่ยน้ำยังไม่เต็มเลยแหมวิทย์แล้ว ไอ้ที่ดำๆนี่คือตะไคร่นะไปขัดไม่ออกนะ ถ้าเราจะใช้สกอตไบรท์ขัดเขาก็จะ เป็นรอยแล้วฝังทำให้ตะไคร่ฝังลึกเข้าไปอีก ใช้แค่แปรงเอา พอนะครับ แต่จะขัดได้แค่นี้ก็เอาเรื่องเหมือนกัน ไปดู คุณนายหน่อยนะฮะคุณนายโป้ ว่าไงคุณนายโป้ นายโป้ไม่กินอะไรนะครับนอกจากจะต้องเอาเขาไปออกไปข้างนอก เขาถึงจะกิน ว่าไงคุณนายโป้ หืม นิ่งใช่นะ ดีนะครับเขาไม่ดุ ไหนนายโป้ดูไข่หน่อยได้ไหมลูก ไหนดูสิ พ่อดูไข่หน่อยลูก ไหนไข่ไว้ไหนอ่ะ อุ้ย โป้ไข่ไว้ไหนอะลูก ไหนพ่อดูไข่หน่อยลูก อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอ๋ออยู่ตรง ใต้ท้องพอดีเลย ว้าวไข่อุ่นเลยกกต่อกกต่อลูก กกต่อกกต่อต้องเอาไว้ใต้ท้อง มีอุณหภูมิ ที่ดีที่สุด อะไรลูกเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมลูก เป็นแม่ ทำหน้าที่แม่อย่างสมบูรณ์แบบนะฮะ กกไข่ด้วยสัญชาตญาณไม่ออกไปไหน แต่ว่าเดี๋ยวจะพาออกไปกินข้าวข้างนอก เพราะถ้าอยู่ในนี้เขาจะไม่กิน ออกไปข้างนอกเขาก็จะกินอาหารนะฮะแล้วกินเล่นน้ำด้วย เดี๋ยวสักพักเขาจะเข้ามากกไข่ โอเคดูไอ้แสบนั่นร้องเรียกแล้ว ไปดูเมียมาเมียเองอ่ะ เล่นน้ำไปก่อน เดี๋ยวนะครับ3 นาที